ต่อไปนะคะเป็นแบบฝึกหัดที่ 2.7 ข้อ 6 นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า ปัจจุบันแก้มมีอายุ 20 ปี อีก 4 ปีข้างหน้า ปู่จะมีอายุเป็น3เศษ1ส่วน4เท่าของแก้มนะคะ เขาถามว่าปัจจุบันปู่มีอายุกี่ปีนะคะ มีตัวละครอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็คือแก้มแล้วก็ปู่นะคะ ข้อนี้นะคะ คุณครูขออธิบายเป็นแผนภาพดีกว่าเนาะ อาจจะดูง่ายกว่าบาร์โมเดลนะคะ มีตัวละคร2ตัวค่ะ อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะ ก็คือ แก้มกับปู่นั่นเอง และมีช่วงเวลาอยู่2ช่วงนะคะ ก็คือช่วงเวลา ปัจจุบัน นะคะ แล้วก็อนาคต เรารู้อะไรบ้างคะ ตอนนี้เรารู้ว่าปัจจุบันนะคะ แก้มเนี่ยอายุ 20 ปีนะคะ อนาคต เอ๊ะ และอนาคตมันนานเท่าไหร่คะครูเฟิร์น โจทย์เขาบอกไว้แล้วค่ะ อนาคตคืออีก 4 ปีข้างหน้า อนาคตคืออีก 4 ปีข้างหน้าตรงนี้เนาะ4 ปี นะคะ อนาคตเขาบอกอะไรเรามาคะ ปู่จะมีอายุเป็น3เศษ1ส่วน4เท่าของ แก้ม ปู่ อายุ3เศษ1ส่วน4เท่านะคะของแก้ม หมดแล้วค่ะ เขาถามว่าปัจจุบันค่ะ ปู่มีอายุ เท่าไหร่นะคะ สิ่งที่เรายังไม่รู้อีกหนึ่งอันก็คืออายุแก้ม ในอนาคตใช่ไหมคะ แก้มในอนาคตเราสามารถหาได้ไหมคะ ได้ เพราะว่าตอนนี้แก้มอายุ 20 ปี ในอนาคตก็คืออีก 4 ปีเนาะ อีก 4 ปีก็ต้องบวก 4 ใช่ป่ะ ในอนาคตอีก 4 ปีบวก 4 นะคะ แสดงว่าในอนาคตเนี่ยรู้แล้วค่ะ แก้มเนี่ยอายุ 24 ปีนั่นเอง แล้วเรามาดูตรงนี้นะ เรามาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แก้มอายุ 24 ปีนะคะ เอ๊ะ เรารู้อายุปู่ในอนาคตหรือยังอะคะ รู้แล้ว นี่ ปู่อายุ3เศษ1ส่วน4เท่าของแก้ม เรารู้อายุแก้มแล้วค่ะว่าคือ 24 เนาะ ดังนั้นเราหาอายุปู่ได้แล้วค่ะ อายุปู่นะคะ ปู่ เท่ากับ3เศษ1ส่วน4เท่า ของอายุแก้ม แก้มคือ24นะคะ รู้อายุปู่แล้วค่ะ เดี๋ยวขอคูณเลยนะคะ3 4 12ค่ะบวก1เป็น13ส่วน4คูณด้วย24นะคะนำแม่4ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ4 1 4 4 6 24นะคะ13คูณ6ได้78ดังนั้นในอนาคตปู่อายุ78ปี เราลองย้อนกลับมาที่ปัจจุบันค่ะ ย้อนกลับมากี่ปีเอ่ย ย้อนกลับมา4ปี ย้อนกลับมา4ปีนะ เฮ้ย อนาคตปู่78อะย้อนกลับมา4ปีก็คือ78ลบ4คือเท่าไหร่คะ74ปีนั่นเองข้อนี้ไม่ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์เลยนะ เราจะเห็นว่าโจทย์แต่ละโจทย์เนาะก็ไม่เหมือนกันเนาะเราสามารถใช้เทคนิควิธีการไหนก็ได้ที่เราถนัดมาแก้โจทย์ปัญหานั้นนะคะ เห็นไหมคะว่าครูเฟิร์นวาดแผนภาพแป๊บเดียวรู้เลย รู้คำตอบเลย ไม่ต้องแก้สมการ ไม่ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ละค่ะ ข้อนี้ตอบว่าปู่อายุ74ปีนั่นเอง บางคนบอกว่าครูเฟิร์นคะถ้าสมมุติว่าเขาให้เขียนประโยคสัญลักษณ์ล่ะคะ เราจะเขียนยังไงคะ ถ้าเราทำอย่างนี้เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ไม่เป็นสิคะเดี๋ยวเราไปดูกัน งั้นตรงนี้คุณครูขอ ย่อก่อนนะคะ ขอย่อเป็น แอบคิดของเรานะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นแอบคิดในข้อนี้ของเรานะคะ เอ๊ะ ถ้ามันเป็นประโยคสัญลักษณ์ เราจะเขียนยังไงคะนักเรียน เราจะเขียนได้ว่าอันดับแรกนะคะ เราก็ต้องไปดูก่อน ปัจจุบันแก้มอายุ 20 ปี อีก 4 ปีข้างหน้า ปู่จะมีอายุเป็น3เศษ1ส่วน4เท่าของแก้ม แสดงว่าเราก็ต้องหาอายุปู่เนาะ ปู่จะมีอายุเป็น3เศษ1ส่วน4เท่าของแก้ม ตรงนี้เรามาวิเคราะห์เลย อันนี้คืออนาคตนะ แก้มก็จะมีอายุ 24 ปีใช่ป่ะ ก็คือ 20 บวก 4ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็หาอายุปู่ในอนาคตก่อนนะ อายุปู่ในอนาคต งงไหมคะ เอาใหม่นะ ประโยคสัญลักษณ์เราจะคิดได้จาก อายุปู่ในอนาคต ลบกับ 4 เท่ากับอายุปู่ ปัจจุบัน นี่นะ ก็คือเขาถามอายุปู่ปัจจุบันเนาะ ทีนี้เราก็ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ของอายุปู่ในอนาคต อายุปู่ในอนาคตคือ 3 เศษ1ส่วน4เท่าไงคะ เท่าของอายุแก้ม แก้มก็คืออายุ 20 บวก 4 นี่ อันนี้คืออายุปู่ในอนาคตนะ คือตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ อายุปู่ในอนาคตคือตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาอายุปู่ในอนาคตเนี่ยไปลบ 4 ก็ลบ 4 เท่ากับอายุปู่ปัจจุบันเนาะ และอายุปู่ปัจจุบันก็คือสิ่งที่เขาถาม เราก็เขียนได้เลยว่าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ลองคิดซิว่ามันจะตรงกันไหมนะคะ ก็จะเป็น 3 เศษ1ส่วน4 คูณวงเล็บ 20 บวก 4 นะคะ ลบ 4 เท่ากับ อันนี้นะคะ ขอเปลี่ยนเป็นเศษเกินนะ 3 4 12 เศษ 13 ส่วน 4 คูณ 24 นะคะ แล้วก็ลบด้วย 4 4 1 4 4 6 24 13 คูณ 6 ได้ 78 ลบ 4 นะคะ ก็จะได้ 74 ปี ได้แล้ว ตอบว่าปัจจุบันปู่อายุ 74 ปีเหมือนกับตรงที่เราแอบคิดกันเลยนะ ไม่ยากเนาะ